สวัสดีครับทุกคนครับผมซานนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนกำลังอยู่ในช่องของ Mister E&B World นะครับ
ผมจะเริ่มเดินทางจากเมืองที่ผมอยู่ไปที่เมือง Murten ด้วยรถไฟนะครับ โดยจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็งานที่เขาจัดครั้งนี้ครับ ก็เป็นการจัดเป็นครั้งที่สามนะครับ ซึ่งปกติถ้าอากาศดีๆนะครับ รถจะมารวมตัวกันเยอะมากนะแต่ว่าวันนี้ที่ผมมานะครับ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เรามาลุ้นกันดูนะครับว่าจะมีรถเยอะแค่ไหนนะครับ
วันนี้ครับตื่นเต้นมากนะครับผมจะพาทุกคนมาดูงานชุมนุมรถโฟล์คเก่านะครับที่ Switzerland นะครับ
ตอนนี้ผมเดินมาถึงหน้างานแล้วนะครับ ผมกำลังจะพาทุกคนเข้าไปดูในงานว่ามีบรรยากาศเป็นแบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรถโฟล์คเต่ามาจอดเรียงกันเยอะเลยนะครับ ผมก็ดูไม่เป็นนะครับว่าแต่ละรุ่นมันเป็นรุ่นอะไรบ้างนะครับ นี่ครับก็พาทุกคนมาเดินดูบรรยากาศครับ แต่ละคันก็เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใครที่เล่นรถโฟล์คเต่าหรือว่ารู้จักก็ก็เขียนคอมเมนต์มาได้นะครับ ส่วนนี้ครับคันสีฟ้าสวยดีครับ นี่คันนี้มีกระเป๋าเดินทางอยู่บนหลังคาด้วย เจ๋งมาก โอ้คันนี้ครับ มีใครเคยเห็นบ้างครับ ปีหนึ่งเก้าห้าหกครับ เก่ามากนะครับ เป็นคุณปู่แล้วนะครับคันนี้ อื้อหือสวยจริงๆ นี่ครับ มีเปิดโชว์เครื่องให้ดูด้วยนะครับครับ โอ้โห คันนี้นะครับ เปิดประทุนด้วยนะครับ นี่คันนี้ เหมือนเป็นรถไขลานเลยนะครับ สวยงามมาก โอ้ คันนี้จงใจแบบ ทำแบบเก็บสภาพเดิมๆทุกอย่างนะครับ หรือมีแม้กระทั่งหนังสือ Playboy ตั้งอยู่ในรถด้วยนะครับ โห สุดๆแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ โอ้โห รถเมล์คันนี้ ใครเคยเห็นบ้างไหมครับ น่าจะค่อนข้างเก่าเลยนะครับ ใครรู้จักบ้างครับ ช่วยเขียนคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับ ผมอยากรู้นะครับ ผมก็แค่พาทุกคนมาดูบรรยากาศของงานชุมนุมรถโฟล์คเก่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากนะครับ อย่าว่ากันนะครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าตอนนี้มันมีปุ่ม Super Thanks อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะสนับสนุนหรือบริจาคให้กับช่องของผมนะครับ ผมจะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็มันจะเป็นกำลังใจสำหรับผมในการพัฒนาช่องแล้วก็ทำคลิปดีๆในอนาคตต่อไปนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
Not very famous ฮะ นี่ดูคันนี้นะครับ สวยมากแล้วก็มีรถตัวเล็กอยู่ข้างในด้วย หายากนะเนี่ย ใคร เนี่ยรุ่นนี้หายากนะเนี่ย ใครรู้จักบ้างครับ นี่นะครับทุกคนผมใส่เสื้อของเพื่อนผมนะครับเขาจัดรถนี่ครับรถคลาสสิกที่จังหวัดปัตตานีครับ เอามาใส่ที่ Switzerland เลยนะครับ พามาไกลมากนะมาดูรถเก่าที่นี่นะครับ
นี่ครับเป็นรถคันนี้สวยมากนะเขาทำเป็นเหมือนรถแคมปิ้งเลยนะครับ แล้วก็ สภาพในการตกแต่งข้างในก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยครับตั้งแต่ของยุคนั้นเลยนะครับ อืมสวยจริงๆนะ
ว้าว สุดยอดคันนี้
สำหรับคนที่ชอบน่าจะถูกใจ
ถ้าใครที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับสำหรับในตอนนี้นะผมต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าในตอนต่อไปผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ